ข้อ 9ครับ7คูณ8มีกี่กลุ่มครับ
7
7แต่ละกลุ่มมีกี่เท่าไหร่ครับ
8
8ตอบเท่าไหร่ครับท่องไปดูที
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49
มาเรียนเร็ว น้องมาเรียนตรงนี้เสียงดัง
7 7 49ตอบว่า7 7
7อันนี้มัน7 8
7 7 49
7 7 49 7 8
56
ตอบ
56
ถูกต้อง ข้อ10 9คูณ4 9คูณ4คือมีกี่กลุ่ม
เรียน
9 กลุ
แต่ละก่ลุ่มมีกี่อัน
ม 4
ตอบ
มาเรียนตรงนี้มาเรียนตรงนี้
9แล้วก็
9 1 9 2
9 18
9 3
24
9 3 27
9 3 27 9 4 36
ตอบ
36
ถูกต้องข้อต่อไป8คูณ3ตอบ
8แล้วก็
มาเรียนตรงนี้มาเรียนตรงนี้
8 กับ 3แล้วก็
8 1
8 8 2 16 8 3 24ตอบ24
มา เอส
ถูกต้องข้อ12
5 1
5คูณ9มีกี่กลุ่มแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่
5 คูณ 9 5 กับ 9ต่อไป 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45ตอบ45
เอสเหรอ อย่า เออ
ถูกต้อง
เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา